นวัตกรรมมีความสอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หน่วยที่ หนึ่ง การคิดแยกแยะระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม ประชุม พี แอล ซี ศึกษาหรือค้นคว้าแนวทางแก้ไขปัญหา ใช้ระบบคิดฐานสองในการคิดวิเคราะห์ในกิจกรรม ใช้เครื่องมือที่ใช้ก็คือการใช้ พี แอล ซี แบบสังเกตพฤติกรรมซื่อสัตย์สุจริต สถานการณ์ตัวอย่าง หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต หน่วยที่ สอง นี้ใช้กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิเคราะห์สถานการณ์โดยใช้ระบบการคิดฐานสอง ทำใบงานและนำเสนอแต่ละสัปดาห์ โดยใช้แบบประเมินทั้ง สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม สตรอง จิตพอเพียง ต้านทุจริต กิจกรรมนี้จะใช้การมอบหมายใบงานและนำเสนอ ติดตามผลโดยใช้แบบสังเกตพฤติกรรมซื่อสัตย์สุจริต โดยใช้แบบประเมินทั้ง สี่ หน่วยที่ สี่ พลเมืองต่อความรับผิดชอบต่อสังคม หน่วยที่ สี่ นี้จะมอบหมายงานนำเสนอ ติดตามผลสังเกตพฤติกรรมซื่อสัตย์สุจริตตามแบบประเมินทั้ง สี่ ทำการบันทึกข้อมูลและสรุปผลการดำเนินงาน โดยเป็นแบบสังเกตพฤติกรรม และบันทึกข้อมูลและสรุปผลการดำเนินงาน